นี่ครับ ก็จะ
ลวดลวดฮะ มีติดมือกันนะ
คันนี้เครื่องมาทำอะไรมาบ้างครับเครื่องนี้
ใจ
นะครับคันนี้ก็จะจับจีนะครับผม
ทรงเดิมทรงเดิมเลยนะ เสียน้อยเสียน้อย โอ้เป็นทางเขาอยู่บนเนาะมึงกระทั่ง
มาแล้วครับผม กูยังมันเงยเงยก่อน
ตัด โอ้โห
ตัดแล้วครับผม
ตัดครับโอ้โห
ตัดนะครับมาดูกันนะว่าจะ ว่าจะได้กี่จีครับผม
ดูได้ครับสเตอร์ตัดครับโอ้โหสุดยอดเลย
อ่าคันนี้แบบนี้คันนี้แบบนี้
คันนี้ กันอันนี้กล่องกีกากู
อ่าดูกันว่ายกล้อโชว์ไปหนึ่งทีไหมเนี่ย
ดีดีเจ้าภาพมาแล้วขี่รถแรงมาเลย
มาดู
ตอนกูไปกูตาทึก
มาดูกันว่าได้กี่จีครับผม
ร้อยสามสิบจี
อะไร
โอ้ยซอยซอยเจ็ดคือเก่า
ร้อยสามเจ็ดจีครับโอ้โหแรงเกิน
ร้อยสามเจ็ดจี
เออ
มันสะดุดบ่ขามา